สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม พบพอกับบ่าวกระโดนครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวนำเนาะครับเนาะ บรรยากาศยามเช้าของวันศุกร์ครับพี่น้องครับศุกร์ที่สิบเก้า ของเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้องครับบรรยากาศอยู่ตรงไหนตรงหน้าคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง สภาพอากาศครับ มืดครึ้มพี่น้อง สภาพอากาศมืดครึ้มครับ หลังจากที่ฝนตกมาขึ้นนี่พี่น้อง เบิดขึ้นสอดแจ้งหอดตีสี่กัก ตกตั้งแต่ประมาณทุ่มกว่าๆครับ ทุ่มกว่าๆสองทุ่ม ทุ่มกว่าๆเกือบสองทุ่มฝนตกมาขึ้น จนหอดตีสี่ ไข่อยู่ฝน งดให้อยู่ช่วงเช้านี่อยู่ แต่ว่ากับบ่แน่เด้อจักหน่อยอาจจะมาอีกเพราะว่ายังมืดครึ้มอ้อมทิศอ้อมทางอยู่ครับพี่น้องครับ สภาพอากาศยามเช้า ยังมีฝนตกปะปาย ตกซุ่มตกชุก สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาพี่น้องมาตามเก็บข้อมูลกันต่อเนาะครับเนาะ ข้อมูลแนวทางจากหลายสำนักหลายอาจารย์ครับพี่น้องครับประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้เป็น อี พี ที่สองครับมีแนวทางของอาจารย์สมชัยของธนกิจ แนวทางของแอดมินอูเจมส์โพดำน้องนิว แนวทางของอาจารย์ธวัชชัยครับ พ่อใหญ่วิทย์อาจารย์สามารถแอดโยเศษคมแอดนิกรสาราพักใจ แนวทางของแอดบุญครับ ก่อนจะขอไปเบิ่งข้อมูลครับพี่น้องขอพี่น้องทุกท่านทุกคน โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ บ่สนับสนุนการพนันทุกชนิดครับพี่น้องครับกับเบื้องไว้เพื่อเป็นข้อมูลเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับพี่น้องย่านฝนตกค่ำครับ มาเริ่มที่ใบแรกเนาะ ใบแรกนี่เป็นแนวทางของเจไล่ๆครับเพิ่นว่า อะไรก็ได้ขอให้มีเก้าว่าซั่น ประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาหกแปด ใบนี้แนวทางในงวดที่ผ่านมาครับของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ ก็ในเด่นซีครับซีมาพี่น้องแถวด้านบนเนาะ ข้อมูลในงวดนี้ครับเพิ่นให้เด่นหกพี่น้อง เลขเด่นครับ สำหรับข้อมูลแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์กับเบิ้งใบเนาะ ใบนี้แอดบุญครับแอดบุญ เพิ่นให้มาเก้าหนึ่งสี่หนึ่งเก้าหนึ่งสี่สี่เก้าครับ ใบนี้สิบบนของแอดชวโรดครับไปเร็วจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ สิบบนของแอดชวโรดครับมีเก้าหนึ่งสาม ศูนย์สองสี่ครับพี่น้องครับสิบบนของแอดชวโรด ใบนี้เพิ่นว่ามีที่มาชอบมากว่าซั่นเป็นชุดสองตัวล่างครับพี่น้องครับ เพื่อไหนมาสองห้าเจ็ดสองสองเจ็ดห้าสองครับพี่น้องครับ ใบนี้ศาลาพักใจครับในชุดตารางเนาะ มีหนึ่งห้า ศูนย์เก้าหกแล้วก็แปดเจ็ดครับ กระเบื้องไว้ครับพี่น้องครับ แล้วก็ชุดนี้เป็นแนวทางเลขเด่นครับเลขเด่น ก็ไหนเด่นหกกับเจ็ดเด่นแปดกับเก้าครับโตเบิ่นกะหกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้า ศาลาพักใจครับ ใบนี้แนวทางแอดนิกรครับเปิ้นให้เด่นหกมีหกสามหกแปดสามแปดสองแปด แล้วก็ชุดสามตัวครับแปดหกสาม สามหกแปด หกสามแปด หกสองแปด ใบนี้เศษคมครับ สองตัวล่างเพิ่นให้วิ่งล่างสาม ก็มีสามหนึ่งกับสามแปดครับ <coughs> อย่าฝ่าตกมาเด้อ ฝนก็ได้เนาะ น่าจะเป็นสวยๆคนละคือครับพี่น้อง พักยกอยู่ฝนก็ได้ ใบนี้แอดโยครับ แอดโยเพิ่นให้มาหกสามสอง สามหกเจ็ด สามหกศูนย์ สามหกแปด สองตัวบนกับหกศูนย์ หกสาม หกแปด สามสองครับ บนเด่นหก ส่วนสองตัวล่างเพิ่นให้มาสี่ศูนย์ สี่สอง ศูนย์สอง หนึ่งสองครับ แอดโย ก็เบิ่งไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางครับพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ ไว้นี่สองตัวล่างครับของแอดน้ำค้าง เพิ่นให้เด่นหนึ่งครับมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก ตัวเบิ่นหนึ่งหนึ่งครับ ใบนี้ข้อมูลแนวทางของอาจารย์สามารถครับ เพิ่นให้วิ่งลูดหนึ่งกับเจ็ด ชุดสามตัวครับหนึ่งเจ็ดสอง ส่วนสองตัวกับหนึ่งสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามครับ ไปเร็วจังหน่อยพี่น้องครับใบนี้แนวทางชุด บนครับของพญวิทย์ <coughs> ข้อมูลชุดสามตัวก็ตามนี้ครับพี่น้องครับ ส่วนสองตัวนี่ก็มีศูนย์สี่ ศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งหก หลักร้อยนี่เพิ่นให้ห้าหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ชุดสามตัวของพญวิทย์เนาะครับเนาะ ก็ตามนี้ครับพี่น้องครับถ้าพี่น้อง ขึ้นมาคือชอบก็แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องครับ ใบนี้แนวทางของอาจารย์ธวัชชัยในงวดที่ผ่านมาครับ T W C หกสี่พี่น้อง หกสี่มาเป็นโตกลับแถวด้านบนครับชุดสองตัวบนเนาะ ข้อมูลในงวดนี้ครับชุดบน ก็ตามนี้ครับพี่น้องครับ ชุดสามตัวเด้อ ส่วนสองตัวก็มีหกสี่หกห้าหกแปดหกเก้าหกเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าครับ ชุดบนพี่น้อง ส่วนชุดล่างครับมีเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเก้าศูนย์เจ็ดหกครับ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์ธวัชชัยหรือ T W C เนาะ หมายนี้แนวทางของน้องนิวในงวดที่ผ่านมาครับหกสี่ มาเป็นโตกลับครับแถวด้านบน ข้อมูลในงวดที่ผ่านมาของน้องนิวส่วนข้อมูลงวดนี้ครับน้องนิวเนาะ เพิ่นให้มาหกแปดหกเก้าหกเจ็ด สองแปดสองเก้าสองเจ็ดครับพี่น้องครับโตกันหนึ่งแปดหนึ่งเก้า ถ้าขึ้นมาขึ้นชอบก็แคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องครับถ้ามานเนาะ ถ้ามานพิจารณาครับพี่น้องครับ นำใจเนาะ ใบนี้เจมพ่อดำครับ เจมพ่อดำเพิ่นให้มาสองโตเป็นชุดกามาได้ทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง มีห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดหกเจ็ดหกแปดเจ็ดแปดครับ ใบนี้สองตัวล่างแอดมินอุครับ <coughs> เพิ่นให้เล่นสองพี่น้องมีสองสี่สองหกสองเจ็ดสองเก้า สี่คู่สี่หางน้ำกันพี่น้องครับแอดมินอุ ปิดท้ายกันที่แนวทางของอาจารย์สมชัยครับพี่น้องครับ ในงวดที่ผ่านมาพี่น้องสองโต ห้าแปด ตรงล่างครับ ห้าแปดตรงล่าง ส่วนข้อมูลในงวดนี้ครับ มีเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดหกแปดหกเก้าหก เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดครับหลักร้อยสามสี่ห้า แนวทางของอาจารย์สมชัยของธนกิจกระเบื้องไว้เป็นข้อมูลเป็นแนวทางครับพี่น้องครับ ขอย้ำกับพี่น้องนะครับเด้อโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมครับ ครับพี่น้องครับ ขอบคุณข้อมูลจากหลายสำนักหลายอาจารย์ ที่เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทาง ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่มาติดตามรับชมทั้งช่องบ่าวกระโดนครับก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนอยู่ดีมีแห้งเด้อครับเด้อ รักษาสุขภาพกันนำครับผมพบพ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ่าวกระโดนลาไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ